ญาตเริ่มที่พี่วันก่อนเลยแล้วกันครับอ่ะการกัดการการนำ
ค่ะ
Fifty First Date กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงฮะทำไมถึงคิดว่าโปรเจกต์นี้ต้องกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นโอกาสอันดีค่ะ ก็ครบรอบประมาณ ยี่สิบ ปีพอดี ก็เป็นโปรเจกต์ที่ทาง จี ดี เอช กับ Sony คุยกันว่าเราอยากร่วมมือกันกับ Sony แล้วก็มีไอเดียมีคอนเซปต์หนังในอดีตเรื่องไหนไหมที่เรารู้สึกว่าที่เรารู้สึกว่ามันเอ่อคลาสสิกสนุกแล้วก็เราชอบอยากเอากลับมาทำใหม่เงี้ยค่ะ ก็เลยคุยกันก็วันก็คุยกันกับเมธแล้วก็เลือกเรื่อง fifty First Date แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นการเอาคอนเซปต์ของ fifty First Date เนี่ยมาคิดใหม่เขียนใหม่ คือจริงๆใช้แค่คอนเซปต์กับเนื้อเรื่องบางส่วนเอง
อ่าฮะ
จริงๆมันจะไม่ใช่งานแบบรีเมคหรือเหมือนของเดิมไม่ มันจะเป็นมันจะเป็นเวอร์ชั่น
ฉบับเดทใหม่
ใหม่ อ่าเรียกชื่อว่าฉบับเดทใหม่
ตีความใหม่
ใหม่อ่า
อ่าเด็ดใหม่
เดทใหม่ เรียกว่าไม่ใช่ตีความใหม่ คือมันเขียนใหม่
เขียนใหม่เลย
เขียนใหม่หมดเลย แต่เพียงแต่ใช้คอนเซปต์ของเดิมแค่นั้นเอง เพราะว่าก็จะต้องถูกทำให้ทันสมัย ให้เข้ากับพศนี้ แล้วก็ให้มีความเป็นคนไทย ตัวละครไทย ก็จะมีอะไรแบบแตกต่างจากเวอร์ชั่นต้นฉบับเยอะมาก ก็อยากให้รอดูค่ะ
สิ่งที่เราใส่ไปแล้วน่าสนใจน่าดูอะค่ะ มันคือเรื่องอะไรคะพี่แบบ
ถ้าขอแบบยังไม่อยากเล่าเยอะอ่าแบบว่าเป็นเป็นแบบ teasing เล็กๆ ก็คือว่าในเวอร์ชั่นอดีตเนี่ยอ่านางเอกเขาจะเป็นคนที่จำไม่ได้ แล้วพระเอกก็ต้องจีบใหม่ใช่ไหมคะ
อ่า
ในเวอร์ชันนี้พระเอกเราจะเป็นฝ่ายจำไม่ได้ แล้วนางเอกต้องจีบพระเอกใหม่ทุกวัน เป็นแบบยุคนี้
อยากสลับกัน
<laughs> ยุคนี้ผู้หญิงจีบผู้ชายได้แล้วอ่า
อ่าจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นพี่เมธฮะในมันทำโปรเจกต์นี้
ก็เจ้า
ผมเดินมาออฟฟิศพอดีครับวันนั้น
<laughs> เขาเป็นเขาเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะหนุ่มอารมณ์ดีที่เหมาะกับ romantic comedy
อ่า
คือเป็นคนรักในงาน romantic comedy แล้วก็ชอบเสียงหัวเราะของคนดูมาก คือไม่อยากทำงานอะไรที่ไม่ได้เสียงหัวเราะคนดู
อ่า
คือไม่ว่าจะแบบ เอ ที เอ็ม ไอ ไฟ อย่างเงี้ยค่ะ คือเมธเขาแบบ
อ่า
เขาเป็นคนชอบเรื่องแบบนี้จริงๆ ก็แล้วเขาก็ชอบหนังเรื่องนี้มาก
พี่เมธครับ
พี่เมธอ่า
ครับ เออมันมันก็พอมันเป็นหนังในดวงใจสมัย
ความใหม่
ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ แล้วพอได้มีโอกาสกลับมา มีโอกาสให้เราได้ทำมันอีกครั้งหนึ่งครับ ในตอนที่ดูแล้วก็มีหลายอย่างที่เราชอบมากๆ แล้วก็มีหลายอย่างที่เราคิดว่า เอ้ย ถ้าเป็นเราเราอาจจะทำอีกแบบนึงเนาะ คราวนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีเลยครับว่าเราจะได้ลองทำมันในแบบของเรา แล้วก็ได้นักแสดง ผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
นี่
อ่า
พี่กิ๊กเป็นคุณพ่อนะครับ
พระเอก ใช่
ครับเป็นพระเอกเป็นพระเอกผม
พี่ยุ่งไปเลย
จำไม่ได้
ครับเนี่ยจำอะไรไม่ได้
มันเป็นกรรมพันธุ์เหรอครับทำไม
ถ้ายุค ถ้ายุคยุคปัจจุบันเรียกอัลไซเมอร์
อ่าฮะ
แต่ปากี้ก็ไม่ค่อยรับหนังอ่ะ
เอาไม่ไม่ทีละคนเลยครับ
ฮะ
แล้วก็
ปากี้ไม่ค่อยรับหนังใน
ต้องพี่เมธ
ทำไมถึงตัดสินใจรับเรื่องนี้คะป๋าทำไมป๋าตัดสินใจรับเรื่องนี้
ใช่ครับ อะไรครับ ก็เป็นเพราะคนนี้เลยครับผู้กำกับ
นี่
บอกเลยเพราะผู้กำกับแล้วก็จริงๆแล้วผม ติดตามผลงานเขาอยู่
ครับ
นะครับตั้งแต่ไอ้คนหลอกลวงไอ้เอทีเอทีเอ็มอะไรพวกนี้
ดูกี่รอบครับป๋า
ดูรอบเดียวครับเพราะว่าจำได้ แต่ว่าไม่เหมือนคนนี้ก็ดูสามรอบ
อ๋อ
เขาดูสามรอบเขาจะมาถามผู้กำกับว่าสร้างว่าอะไร
คิดถึงได้แหละ
ครับลำดับถัดมาก็วิเวียนนะครับวิเวียนก็รับบทเป็น
นี่ไงวิเวียน
วิงเวียน
หนึ่งในเครือญาติ
วิงเวียนวิงเวียน
ฮะ แล้วก็มินนี่นะครับรับบทเป็นนางเอกแล้วก็พี่แบร์นะครับเป็นพระเอกที่
ค่ะ ค่ะพี่แบร์เดี๋ยวพี่แบร์อยู่ไหนคะ
จำไม่ได้
เออ
อ่า
เอา
ไม่แค่แค่มีปัญหา
อ๋อโอเค
อ่า
ทางสมองนิดหน่อยความจำความจำไม่ดี
โอเค ครับผม
จะไม่ดี
ครับ
ที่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 เป็นพี่แบร์เพราะอะไรคะ
คือผมผมได้ร่วมงานกับพี่แบร์เมื่อเรื่องที่แล้วนะครับไอ้คนหล่อลวงแล้วก็รู้สึกว่าเออ บรรยากาศหลังกองอะครับมันมีมันได้เจอได้รู้จักตัวตนเขาจริงๆว่าเขาเป็นคนประมาณนี้ แล้วก็รู้สึกว่าพระเอกในเรื่องใหม่ที่เขียนเนี่ยมันมันแทบจะเป็นเขาเลยแหละครับ
อ๋อ
อยากให้คนได้เห็นมุมที่ที่เวลาเขาอยู่หลังกองเขามีความกวนประสาทมีความ
เขาตลกนี่หว่าคนนี้ใช้คำนั้นเออเขาตลกนี่หว่าคน
ใช่ใช่เขาแบบ
อ่า
นี้
เขาเล่นมุกแบบโสโครกอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้ย
เอาแสดงว่าเรื่องนี้เขาจะเล่นเป็นตัวเองได้เลย
สกปรกนะฮะ เขาผมผมคิดว่าใกล้เคียงตัวเขามากๆนะครับ
อ่า เอาตัวเข้ามาเขียนเลยเหรอฮะสำหรับบุคลิกตัวละคร
อย่างนั้นเลยไหมคะดึงออกมาเลย
ดึงออกมาเลย
ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งดีกว่าครับมันมีบางอย่างที่ผมได้รู้จักเขาในเรื่องที่แล้วแล้วก็จำได้ว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้แล้ว
อ๋อ
work นะ
อ่า
อ่าแล้วก็มา adapt ลงในตัวละครที่เขาต้องเล่นครับ
อะไรอย่างมินนี่ล่ะคะ
นี่นี่
เออที่เราเลือกมินนี่เพราะอะไร
ทำไมถึง
มินี่
คะ
เออ
คือคือนางเอกในเรื่องนะครับเขาเป็นเขาเป็นบุคลิกของนักเดินทางครับเพราะฉะนั้นเออเราอยากให้
นะครับ
อยากให้ตัวละครกับนักแสดงมีความเชื่อมโยงกันบางอย่างนั่นก็คือ น้องมินนี่ที่เขาออกไปเผชิญโลกที่ต่างแดนจนจนโด่งดังเป็นตัวแทนคนไทยไปปักธงอยู่ที่
เออ
international นะครับก็เหมือนมันมีความความรู้สึกบางอย่างที่คล้ายกับตัวละคร
ยากไหมคะในการดึงน้องมาเล่นเพราะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของน้องด้วยเนี่ย
ก็ เอ่อยากไหมก็ระหว่างทางของการติดต่อก็อาจจะอาจจะมีระดับมีมีขั้นตอนที่มากกว่าดีลกับนักแสดงไทยนะครับเพราะต้องผ่านทางเกาหลีด้วยแล้วก็มีการรอคอยเวลาที่จะทำให้ตรงกัน ครับ แต่ทีมน่ารักครับน่ารักทุกคนเลย
แต่ที่น่ารัก อืม
Location เห็นบอกว่าถ่ายที่ถ่ายที่เกาะ
ครับถ่ายทางใต้ครับ
เท่าที่เล่าได้
ครับทางใต้ครับหลายจังหวัดเลยครับ
หลายที่เลย
หลายจังหวัด
ต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมครับ
หลายที่
มี
หลายจังหวัดเขาบอก
ก่อนไหนยังบอกไม่ได้
มีทั้งภูเขามีทั้งทะเล
อืม
อ๋
ใช่ใช่
ใช่ ใต้และเหนือ
อ
แต่พี่เกฟของมินนี่ในการเดินทางมาถ่ายทำนี่จะยังไงฮะวางแผนยังไง
ยังไงนะอ่ะตอบลูก
เออ
มินนี่
ค่ะ
ทีนี้เดินหน้าหน่อย
ก้าวขึ้นมาเดินหน้าหน่อยลูก
นี่มานี่ลูก
อ่ะเดินขึ้นมา
ค่ะก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายตอนเดือนหน้าถ่ายจริงๆเดือนหน้าตั้งแต่ประมาณปลายตุลาค่ะแล้วก็ถ่ายจนถึงกลางธันวาเลย ก็หนูก็จะอยู่เมืองไทยยาวๆค่ะแต่ก็ระหว่างทางอาจจะมีต้องบินแวะไปแวะมาบ้างค่ะแต่ว่าประมาณเดือนพฤศจิกาคือทั้งเดือนก็จะอยู่ที่เมืองไทยยาวๆ
ไป
อืม
เป็นไงบ้างพร้อมกับการร่วมงานกับ พี่เมธ
พร้อมมาก
พี่กิ๊กไหมคะ
พร้อมไม่ไหวแล้วค่ะ ก็รอรอทำโปรเจกต์นี้มานะก็คุยกันมาสักพักแล้วค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ทางทีมงาน ให้เกียรติค่ะเลือกหนูมาเป็นนางเอกเลย
จริงๆเราเราแอบรู้ไหมเขาจะตีความยังไงไหมกับเรื่องนี้
ลุ้นค่ะแต่ว่าคือ ก็ยังอาจจะยัง spoil มากไม่ได้แต่ว่าเท่าที่หนูเห็นแล้วยังไงสนุกมากๆแน่นอน คือแฟนๆที่เคยดู fifty First Date Original ก็คือกลับมาดูเวอร์ชันนี้เวอร์ชันใหม่นี้ก็จะแบบยังไงก็สนุกหรือว่าใครที่ไม่เคยดูยังไงก็สนุก happy แน่นอน
แล้วการร่วมงานกับพี่แบร์
อ๋อหนูเหรอคะหนู เอฟ ซี ทุกคนในนี้
ป่าด้วยใช่ไหม เอฟ ซี ป่าด้วย
เอฟ ซี ป่าด้วยค่ะหนูเห็นป่าตั้งแต่หนูยัง
เอาละ
เห็นป๋าเนี่ยป๋ายังเด็ก
จนจนป่าโตเป็นหนุ่มแล้ว
ๆใช่
ก็ติดตาม จี ดี เอช มาตั้งแต่ตั้งแต่หนูเด็กมากค่ะตั้งแต่แฟนฉันเลยใช่แล้วก็ติดตามพี่เมธงานพี่เมธมาตลอดเลยไอ้คนหล่อลวงก็คือไอ้คนหล่อลวงหนูดูมาสามสี่รอบ
สามรอบสามสี่รอบ
สี่รอบ
สองรอบสองรอบแรกหลับ
ไม่ใช่ก็ดูตั้งแต่ค่ะหลายปีแล้วก็เลยกลับมาดูใหม่ด้วย
แล้วการร่วมงานกับพี่แบร์ล่ะคะเขาซุปตาร์เมืองไทยเลยนะ
วันนี้เพิ่งได้เจอน้องเป็นวันแรก
เพิ่งเจอครั้งแรก
ไม่เจอกันวันแรกนี่เดี๋ยวก็ไปเวิร์กช็อปกันต่อ
ไปเวิร์กช็อปกันต่อค่ะก็ยังเขินๆอยู่ค่ะ ต้องเราไปเวิร์กช็อปกันใช่ค่ะเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ดีใจเหมือนกันครับ
พี่เบย์อะไร
พี่แบร์ยังไงบ้างคะ
ครับตื่นเต้นมาก
เคยฝากฝีไม้ลายมือไว้แล้วกับไอ้คนหล่อลวงพอเรื่องนี้จะเป็นยังไงพี่เบย์
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น จริงๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรามาทำเวิร์กช็อปอะไรกัน ก็จะได้รู้รายละเอียดกับพี่เมธมากกว่านี้อะไรเงี้ยก็ยังยังพูดอะไรมากไม่ได้
การการกลับมาร่วมงานกับพี่เมธอีกครั้งเป็นไงครับพี่ต้องจูนอะไรกันอีกไหมพี่เมธ
โคตรดีใจเลยครับพูดตรงดีใจมากครับที่ได้กลับมาทำงานพี่เมธอีกครั้งหนึ่งเพราะสี่ปีแล้วมั้งครับสามสี่ปีแล้วกับไอ้คนหล่อลวง
เป็นไงร่วมงานกับสาวฮอตนะครับ
น้องแอม
ดีใจมาก
พี่แบร์ก็คือเต้น
ผมก็เขินนะพี่เอาจริง
พี่แบร์เคยเต้นเพลงหนูได้
ฮะ
พี่แบร์เต้นเพลงนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูสอน
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่แจ็คมาเต้นให้ดู
พี่พี่เวียนจากสงครามส่งตัวมาเรื่องนี้เป็นไงบ้างเท่าที่เราได้
ตื่นเต้นมากค่ะ เดี๋ยวแบบถ้าแหลกมันผือเหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องนี้
เออแต่คนใต้จริงป่ะเนี่ย คนใต้จริงใช่ไหม
ฝึกค่ะเพิ่งฝึก
ฝึกฝึกแล้ว
อาจจะยากนิดหน่อยในการพูดภาษาใต้แต่ว่าคือจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
เออพูดเลยนะดูตรงแดง
คือทองแดงทองแดงอาจจะยากแต่ถ้าไปใต้เลยก็อาจจะได้
เราอาจจะได้ส่งออกเนาะ ความเป็นไทยความเป็นใต้
ใช่ค่ะจริงๆก็มีหลายภูมิภาคมาจากเกาหลีแล้วก็อีสานเมื่อกี้ได้ได้ลองทดสอบกัน
เกาหลีใต้ดิเกาหลีใต้
อัน안녕하세요 저는 위벤입니다
ทำได้
อะไรอ่ะ
อีสาน
เอาอีสานอ่ะ
พี่แบร์อีสาน
อ่ะสอนสอนเดี๋ยวเดี๋ยวเวียนพูดตาม
ไม่ได้ก็คนใต้เขาบอกเขาคนใต้
พูดอะไรพูดอะไร
หวัดดีค่ะชื่อวิเวียน
สวัสดีครับผมชื่อวิเวียน
อ่าหวัดดีห้าหวัดดีฮะหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะนุยเชอร์วิเวียนก็เป็นอีเป็นอีสานใต้ไป
อีสานใต้อีสานใต้อีสานใต้ตอนนี้กำลังลำบากเลย
ใช่
ตกลงเปิดแม่ชายแดน
อ่ะอันนี้อันนี้อาจจะยัง
เราเรายังมีนักแสดงอีกท่านหนึ่งนะครับ คือคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับ คนนี้ผมว่าให้ให้ปากกิ๊กพูดถึงดีกว่าเพราะว่าน่าจะคุ้นเคยกันดี
อันนี้ก็ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ครับ เพราะว่าหมอยังไม่อนุญาตนะครับเอ่ออยู่ศรีธัญญา
สติไม่ดี
สติไม่ดีสติไม่ดีประสาทเสียนิดหน่อยเมื่อวานเมื่อวานพยายามบอกแล้วว่าจะหมอไม่เชื่อว่าจะไปไหน
ไม่แต่นางทัวร์ต่างประเทศอยู่
ทัวร์ต่างประเทศเหรอจริงป่ะเนี่ยทัวร์จริงป่ะเนี่ย
ค่ะจริงไปกันนุก
อ๋อเหรออ๋อ
ตัวละครเบิ้ลนี่เป็นยังไงครับพี่
ก็รับบทเป็นเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของบ้านนี้นะครับ ก็เป็น
เป็นคนบ้า
เหมือนป๋าจะรู้แล้ว ครับเป็นตัวตัวสนุกสนานอีกตัวหนึ่งเลยครับ แล้วก็มีอยู่ในกลุ่มของเอ่อความรู้สึกแบบ mood family ครอบครัวอบอุ่นนะครับ
ติดตามอัปเดตกับพี่วันผ่านหน่อยค่ะ
เป็นพี่วันครับ
ปีหน้า
เมื่อไหร่นะครับพี่เม
เอิ่มครึ่งปีหลังของปีหน้านะครับ เราจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มเปิดกล้องกันกลางเดือนหน้าจนถึงสิ้นปีนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ รับรองว่าจะเป็นหนังที่ romantic comedy ในบรรยากาศแบบ จี ดี เอช จี ที เอช ที่ทุกคนเคยชื่นชอบนะครับ มั่นใจว่าทุกคนจะมีความสุขแน่นอนครับ
ได้ข่าวว่ามีเวลา ห้าสิบ สัปดาห์ในการสร้างเรื่องนี้
ใช่ครับ
ทันใช่ไหมคะ
นับจากวันนี้ไปก็อีก ห้าสิบ week
ค่ะ
จะได้ชม ห้าสิบ เดท
ขอบคุณค่ะ